พื้นที่อันตรายแบบใหม่และการเปลี่ยนแปลงบนวิคดี้ การปรับภูมิประเทศของแซนฮอก และ Crafter Pass อันใหม่ ตัวร่วมตามมาดูพรีวิวอัปเดต ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กันใน สาม สอง หนึ่ง หนาวนี้เพื่อนๆคงเดือดกับวิคดี้โฉมใหม่กันไปบ้างแล้วใช่ไหม มาลดความหัวอุ่นใน Blizzard Zone หรือโซนพายุหิมะที่บอกเลยว่ามันโหดร้าย พอๆกับโซนอันตรายอื่นๆแน่นอนเลือดผู้เล่นที่อยู่ในบริเวณจะลดลงเรื่อยๆ เคลื่อนที่ได้ช้าลง บดบังการมองเห็น และลดการได้ยินอีกด้วย รวมถึงการควบคุมพาหนะก็ทำได้ยากขึ้น ดังนั้นเมื่อเพื่อนๆอยู่ในโซนพายุหิมะนี้ก็ระวังตัวระวังใจไว้ให้ดีล่ะ ต่อไปวิคดี้จะพบ airdrop หล่นลงมาหลายกล่องแบบเดียวกับที่เตโก้ที่มีกระสุน อุปกรณ์เสริม อาวุธและไอเทมต่างๆ และเรายังมีวิธีฟาร์มไอเทมอาวุธเจ๋งๆมาบอก นั่นคือห้องเชือด เอ้ยห้องลับเปิดให้ใช้แล้ว เพียงแค่มีคีย์การ์ดก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลย มาพูดถึงไอเทมใหม่กันบ้าง ไอเทมซ่อมแซมที่สามารถหาใช้งานได้ในวิคดี้ ซึ่งมีหลายแบบให้เลือกใช้เพื่อซ่อมเกราะ หมวก และพาหนะที่ได้รับความเสียหาย แต่ยังไม่ถูกทำลายไปเท่านั้น ไอเทมนี้ดีพกติดตัวไว้ใช้อุ่นใจแน่นอนจ้า ถัดมาในแซนฮอกจะพบกับสะพานอันใหม่ ส่วนขยายของชายหาด ความลึกของทะเลที่เพิ่มขึ้น รวมถึงความหนาแน่นของกองหินและต้นไม้ นอกจากนี้เพื่อนๆ จะพบที่โรยตัวอยู่ในแผนที่บริเวณ cave และริมผาบางจุด แล้วระวังเจอสายดักให้ดีล่ะ ดูรายละเอียดการปรับภูมิประเทศเต็มๆได้ที่เว็บไซต์ของเรา แฟนๆ พับจีสายสะสม skin เตรียมพบกับ Crafter Pass อันใหม่ ฉลองฤดูใบไม้ผลิที่จะมาถึงเร็วๆนี้ จับตาวันเปิดตัวไว้ให้ดี ยังมีอีกหลายอย่างที่ไม่ได้พูดถึงในวิดีโอนี้ อยากรู้รายละเอียดเต็มๆ ตามไปส่องในที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พับจี ดอท คอม และนี่คืออัปเดต ยี่สิบเอ็ดจุดสอง จัดเต็มแต่งตัวทรงอย่าง bad คว้าชุดซ่อมแซมมาใช้ให้บ่อย โดดลงมากินไก่สไตล์ bad boy แล้วระวังพายุหิมะที่จะพรากไก่ไปจากเราด้วยล่ะ แล้วเจอกันในสนามรบ วิคดี้รีบอร์นเขาเล่นได้แล้ววันนี้ที่ PUBG Battlegrounds